ด่วน บิ๊กตู่พร้อมจัดให้เสมอ เยียวยาต่ออีกหนึ่งเดือน รับ ห้าพัน บาท รอผล สิบสี่ วันต่อจากนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ล่าสุดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้กล่าวว่า ตอนนี้จะยังไม่มีการล็อกดาวน์จังหวัดระยอง และยังไม่ประกาศเป็นเขตพื้นที่สีแดง ห้ามใครออกจากบ้าน เพราะยังไม่ยืนยันว่ามีใครติดเชื้อแล้วหรือยัง เพราะต้องรอผลถึง สิบสี่ วันเท่านั้น ส่วนทางด้านบิ๊กตู่กล่าวต่อว่า ขอโทษพี่น้องประชาชน ที่รัฐบาลปล่อยให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีก ลั่นหากระบาดรอบสองก็พร้อมจะเยียวยาต่ออีกหนึ่งเดือน และรอดูสถานการณ์อีกสองเดือน ด้านงบประมาณพร้อมอยู่แล้ว ย้ำยกเลิกตั๋ว วี ไอ พี จะไม่มีตั๋ว วี ไอ พี เดินทางเข้าประเทศ และนำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าประเทศอีก หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าเชื้อนำเข้า ทุกคนต้องกักตัวทั้งหมด สิบสี่ วันเท่ากันเท่านั้น ในสถานที่รัฐบาลจัดเตรียมไว้ให้ เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ยืนยันตอนนี้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาอยู่ โปรดให้ทุกคนนั้นป้องกันตนเอง และหมั่นล้างมือสวมแมสเป็นประจำทุกวัน แต่ตอนนี้นายกยืนยันยังไม่พร้อมเยียวยา ต้องรอก่อน สิบสี่ วัน หากพบเชื้อระบาดขึ้นมาอีก จะมีการเยียวยาก่อน หนึ่ง เดือน และอีก สอง เดือนรอดูสถานการณ์ว่าจะระบาดเป็นวงกว้างมากน้อยเพียงใด และบิ๊กตู่ได้ทิ้งท้ายว่า เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว จะให้รัฐบาลดำเนินการเยียวยาเลยก็คงไม่ใช่ จึงขอให้เรื่องนี้จบไปก่อน เพราะตนเองยังมีงานอื่นให้ทำอีกเยอะ และย้ำว่าวันนี้ยังไม่มีใครติดเชื้อ จึงขอให้ออกมาใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ใช่มีทหารอียิปต์คนเดียวมาก็ประโคมข่าวกันไปมาจนเละไปหมด เพราะยืนยันว่าตนเองรับผิดชอบอยู่แล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่หลายคนก็ยังถามกลับว่าจะรับผิดชอบอย่างไร ความรับผิดชอบของตนก็คือการแก้ไขปัญหา เพราะก่อนหน้านี้มีการติดเชื้อภายในประเทศ แต่ก็สามารถหยุดและแก้ไขปัญหาได้ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นในลักษณะเดียวกันที่ต้องหยุดให้ได้ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวต่อว่า มีการแพร่ระบาดในต่างประเทศ และวันหน้าอาจกลับมาแพร่ระบาดในประเทศไทยอีกก็ได้ เพราะบางคนติดเชื้อยังไม่แสดงอาการ จึงถามว่าจะมั่นใจได้อย่างไร และเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็เรียกร้องให้รัฐบาลเยียวยา ซึ่งตนมองว่ามันไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ